นี่ความเข้าใจถูกเป็นพิเศษเกี่ยวกับพระรัตนตรัยนี่ถ้าสรุปโดยย่อ ก็ขอให้ถือว่าจำเป็น ที่ต้องมี ในโลกในบุคคลในจิตก็ตามใจ ที่คำคำนี้มีความหมายหลายชั้น ความหมายนี่เป็นภาษาคนก็มีภาษาธรรมก็มี ไม่เป็นภาษาคนก็ว่าชั้นต่ำๆชั้นไม่ฉลาดก็มี ภาษาธรรมก็เหมือนกันภาษาธรรมชั้นต่ำๆก็มีชั้นลึกซึ้งปรมัตถ์ก็มี อย่างนี้เราเอากันเท่าที่จะพอมองเห็นได้ว่าเกี่ยวกับพระรัตนตรัยนี่เป็นอย่างไร คำแรกที่สุดก็ว่าพระรัตนตรัยก็แปลว่าแก้วสามดวง เขาเขียนภาพเป็นแก้วสามดวง แทนในแก้วสามดวงจริงๆก็ได้เหมือนกันพระพุทธดวงหนึ่งพระธรรมดวงหนึ่งพระสงฆ์ดวงหนึ่ง มันก็แยก กันโดยภายนอก เช่นพระพุทธเจ้าเป็นผู้ชี้ทางพระธรรมนั้นเป็นตัวทาง พระสงฆ์เป็นผู้เดินตามทาง เมื่อครบทั้งสามมันก็มีประโยชน์ถ้าไม่ครบทั้งสามก็ไม่เกิดประโยชน์ มันต้องมีผู้ชี้ทาง มีหนทาง แล้วก็มีการเดินตามทาง มันจึงนับได้เป็นสามก็เกิดเป็นแก้วสามดวงขึ้นมา หรือบางทีก็ใช้สำนวนอย่างอื่นเช่นสำนวนว่า ผู้ปลุก พระพุทธเจ้า เป็นผู้ปลุก กิริยาที่ปลุกหรือความตื่น จากหลับก็ดีนั่นเป็นพระธรรม และพระสงฆ์เป็นผู้ถูกปลุกให้ตื่น มันก็น่าดูถ้ามันมีแต่คนตื่น นี่มันมีแต่คนหลับ พูดได้หลายอย่างโดยอุปมาอย่างนี้ บางทีก็เรียกว่าผู้ส่องแสง ส่องไฟไว้ในที่มืดเหมือนที่เราสวดอยู่บ่อยๆ พระพุทธเจ้าเป็นผู้ส่องตะเกียงพระธรรมเป็นแสงสว่างหรือตะเกียงพระสงฆ์เป็นผู้ใช้ประโยชน์ จากแสงสว่างคือเห็นหนทางแล้วก็เดินไปอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นผู้เปิด พระพุทธเจ้าเป็นผู้เปิด ธรรมะมันอยู่ภายใต้ของปกปิดท่านก็เปิดธรรมะก็เป็นสิ่งที่ถูกเปิด พระสงฆ์ก็ได้รับประโยชน์จากการเปิด ของพระพุทธเจ้าคือได้มีสิ่งที่ ก่อนนี้มันลึกลับอยู่ บางทีก็ว่าหงายของที่คว่ำอยู่นี่ไปดูเองก็แล้วกัน จะได้เห็นว่ามันมีอยู่สามเสมอ ก็เป็นแก้วสามดวง อย่างนี้ก็ยัง นับว่าเข้าใจถูกขึ้นมากแล้ว อย่าเอาตัวบุคคล หรือเอาวัตถุอะไรกันนัก ถ้าตัวบุคคลเช่นพระพุทธเจ้าที่เกิดในประเทศอินเดียก็นิพพานไปแล้วไม่มีตัวตนอยู่แล้วมันลำบาก เอาพระธรรมเป็นที่วัตถุก็ไปเอาที่พระไตรปิฎกบ้างที่อะไรบ้างมันก็ลำบาก เอาพระสงฆ์ที่คนอีกก็ลำบาก ท่านอย่าเอาที่บุคคลกันนักมาเอาที่ความหมายหรือหน้าที่ ของบุคคลหรือของวัตถุว่ามันเป็นผู้ ชี้ทางเป็นหนทางเป็นผู้เดินตามทาง นี่ก็เรียกว่าเข้าใจถูกต่อพระรัตนตรัย ในฐานะที่เป็นแก้วสามดวง ทีนี้ผมอยากจะพูดว่า ดูให้ดีไปอีก กว่านั้นดูให้ดีกว่านั้นออกไปอีกก็จะว่า ดวงเดียวสามเหลี่ยมดีกว่า มันมีดวงเดียวดีกว่ามันไม่เกะกะมากนัก แต่มันมีสามเหลี่ยม เหลี่ยมที่มันเป็นในผู้ชี้ทางหรือว่าเป็นตัวทางเป็นใน ผู้เดินทางก็ได้ มันเป็นแก้วดวงเดียวมันก็ทำง่ายหามาไว้ในใจได้ง่าย ให้นึกถึงว่า สามสอสะอาดสว่างสงบนั่นน่ะ ถ้าเราไปแยกมันก็เป็นสามสอ ปากพูดแยกได้แต่โดยเนื้อแท้มันแยกไม่ได้ เพราะความสะอาดความสว่างความสงบนั้นมันอยู่ด้วยกันเป็นสิ่งเดียวกัน นี่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็เหมือนกันถ้าเราไปพูดแยกก็เรามันแยกก็ตามชอบใจ แต่ถ้าเอาคุณธรรมแท้จริงแล้วทั้งสามอย่างนั้นจะเป็นอย่าง เดียวกันได้ เป็นก้อนเดียวกลุ่มเดียวกันได้ เป็นความสะอาดสว่างสงบที่อยู่ในรูปแบบต่างๆกัน โดยเอาเปลือกเป็น เครื่องวัด เช่นสะอาดสว่างสงบที่มาอยู่ในพระพุทธเจ้ามันก็อยู่ในภาชนะอันหนึ่ง สะอาดสว่างสงบที่อยู่ในพระธรรมก็มันภาชนะอันหนึ่ง สะอาดสว่างสงบในพระสงฆ์ก็ในภาชนะอันหนึ่ง แต่ถ้าหยิบเอามาจากความสะอาดสว่างสงบแล้วมันกลับเป็นเหมือนกัน ไม่ต่างอะไร กันเลยที่จะหาในพระพุทธในพระธรรมในพระสงฆ์ อย่างนี้อุปมาเหมือนกับแก้วดวงเดียวมันสามเหลี่ยม สามด้าน ที่ลองคิดต่อไปอีก ให้ยิ่งไปกว่านั้นอีก ก็จะกลายเป็นว่ามันเป็นแก้ว ที่ไม่ต้องมีดวง ใช่ไหม มันเป็นแก้วที่ไม่ต้องมีดวง มันก็ลำบากน้อยคือไม่ลำบากอะไรไม่ยุ่งยากไม่ลำบากอะไร มันเป็นความว่าง จนไม่ต้องเป็นดวง แล้วมันจะอยู่ในที่ทุกหนทุกแห่งได้ ถ้าฟังไม่ถูกก็ไม่ต้องสนใจก็ได้ แต่ผมฟังถูกจึงเอามาพูด แก้วที่ไม่ต้องมีดวงนี่สำคัญที่สุด มันเป็น ความว่าง พระพุทธก็ว่างพระธรรมก็ว่างพระสงฆ์ก็ว่าง เอามาปนกันยังไงว่ายังว่างอย่างนั้นแหละ ก็เลยเป็นแก้วคือของประเสริฐวิเศษประเสริฐเหลือจะกล่าวได้แต่ว่าไม่ต้องมีดวง ไม่มีตัวไม่มีตน ที่จะเป็นดวงเป็นก้อนเป็นอะไร เนี่ยพระรัตนตรัยชั้นสูงสุดจะต้องเรียกว่าเป็นแก้วที่ไม่มีดวง ไม่ต้องมีดวง แก้วสามดวงก็คงจะรุงรังหน่อย แก้วดวงเดียวก็รุงรังน้อยขึ้นมาแก้วไม่มีดวงก็ยิ่งไม่ต้องลำบาก ความเข้าใจถูกควรจะเดินมาตามลำดับ ในลักษณะอย่างนี้ ใครเอาได้ถึงไหน ก็ได้เท่านั้นนะ ถ้าถึงแก้วที่ไม่ต้องมีดวงได้แล้วมันก็จะอยู่ในจิตในใจในเนื้อในตัวในที่ไปทุกหนทุกแห่งทั้งโลกไปเลยก็ได้ ขอมีความเข้าใจถูกต้องในพระรัตนตรัย หรือเกี่ยวกับพระรัตนตรัยในลักษณะอย่างนี้ ที่เป็นอยู่จริงมันจะไม่เป็นอย่างนี้เหมือนกับที่ว่ามาทีแรกแล้วว่า เรากำลังมีพระรัตนตรัยแต่ชื่อแต่ลมลมแรงแรง ไม่มีแม้แต่ชนิดสามดวงหรือดวงเดียวหรือว่าไม่ต้องมีดวง มันก็เลยเป็นว่า เป็นไก่เป็นลิงเป็นแมวเป็นหมูเป็นปูเป็นปลากันไปหมดต่อพระรัตนตรัย เมื่อเป็นไก่มันพบพลอยเม็ดหนึ่งมันก็ไม่สนใจ เป็นลิงได้แก้วมาก็ไม่รู้เอาไปทำอะไร หยิบขึ้นดูหน่อยหนึ่งก็ขว้างทิ้ง เป็นแมวเป็นหมูเป็นปูเป็นปลาเป็นอะไรก็ตามได้แก้วมามันก็ไม่เอาใครให้มันก็ไม่เอา ถ้าว่าคนเราคงจะคิดว่า เอาไปขายได้แต่นั้นมันแก้วทางวัตถุมันไม่ใช่พระรัตนตรัย ไอ้ลิงมันเอาแก้วไปขายไม่ได้ แต่ถ้าคนได้แก้วถึงแม้มันจะไม่ใช่เองมันก็ไปขายได้ แต่ว่านั่นมันเป็นแก้วทางวัตถุนะ อย่างนี้แก้วทางวิญญาณทางนามธรรมนี่มันไปขายที่ไหนได้ คนก็ไม่เอา เพราะคนก็เป็นไก่เป็นลิงเป็นหมูเป็นปลาเป็นเต่าเป็นอะไรไป เกี่ยวกับพระรัตนตรัยนั่นเอง แต่ถึงอย่างไรก็ดีว่าถ้าเผอิญว่าเขายัง ออกชื่อพระรัตนตรัยอยู่แล้วยังดีกว่าไม่ออกชื่อหรือไม่รู้จักจะเลย มันเป็น ผลดี ที่แม้แต่ว่าจะเพียงออกชื่อ แล้วก็ค่อยๆปรับปรุงให้มันเป็นความหมายเป็นในความจริงอะไรขึ้นมา นี่ผมเรียกว่าความเข้าใจถูก เกี่ยวกับพระรัตนตรัย พูดกับท่านทั้งหลายผู้เป็นพระบวชใหม่อย่างนี้ นี่ก็หมดเวลาแล้วก็ขอยุติการพูดนี้ไว้เพียงเท่านี้